ศูนย์รวมรถยนต์มือสอง Deeteesood บริการ ศูนย์ สอง สาม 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 หนึ่ง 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 หก กาซัน ศูนย์กลางกีฬากอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับในช่วงของเปิดโลกรถนะครับผมบอกแล้วว่าจะพาคุณผู้ชมนะครับมาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเขาบอกว่าในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจนะครับกำลังกระท่อนกระแท่นนะครับไม่ค่อยสู้ดีนักแบบนี้นะครับธุรกิจของรถยนต์มือสองนะครับเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของธุรกิจรถยนต์มือสองแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะปิ๊งนะครับชื่อของ Deeteesood บริการขึ้นมาแน่นอนนะครับวันนี้ผมได้ถือโอกาสครับเชิญผู้บริหารหนุ่มนะครับมานั่งพูดคุยอยู่ตรงนี้ครับคุณโจจาก Deeteesood บริการสวัสดีครับคุณโจครับ
สวัสดีครับคุณบอมครับสวัสดีครับพี่
ก่อนอื่นต้องถามคุณโจก่อนช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งว่าเรื่องของประวัติเป็นมาเป็นไปยังไงถึงจะมาเป็น Deeteesood บริการครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย Deeteesood บริการเนี่ยนะครับก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเป็นใช้ชื่ออื่นบ้างนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ก่อนหน้านั้นเป็นชื่อวิชัยบริการ
ครับ
นะครับก็ location เนี่ยที่ตั้งสมัยก่อนเนี่ยเราตั้งอยู่ตรงสุขุมวิทห้าสิบ
ครับ
นะครับแล้วตอนตอนนี้ก็คือเป็นโลตัสอ่อนนุชไปแล้วนะครับผม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราอยู่นั้นมาช่วงหนึ่ง
ครับ
ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครับผม
นะครับบนสุขุมวิทหกสิบสองทับหนึ่ง นะครับแล้วก็ความเป็นมาเนี่ยก็คือเริ่มมาจากรุ่นของคุณพ่อ
ครับผม
นะครับกับคุณอาช่วยกันบุกเบิกช่วยกันทำ
อืม ครับ
ขึ้นมาแล้วก็กลายมาเป็นวันนี้ Deeteesood บริการ
ครับแหม
ครับผม
ได้ฟังอย่างนี้นะครับหลายๆคนก็เลยสงสัยต่อนะครับรวมถึงตัวบอมเองด้วยว่า
ครับ
แล้วคนหนุ่มๆอย่างเงี้ยมีไฟอย่างนี้ ทำไมอยู่ๆถึงมาสนใจเรื่องของธุรกิจรถยนต์มือสองครับ
เอ่อส่วนหนึ่งเลยเนี่ยต้องยอมรับว่าคือเราเหมือนกับ เกิดมานะฮะผมเชื่อว่าทุกหลายครอบครัวเป็นอย่างนี้เกิดมาก็เอ๊ะเราได้เห็นแล้วเป็นธุรกิจของคุณพ่อ
ครับ ครับ
เป็นของคุณอาเป็นของครอบครัวนะครับ เอ่อเราก็ได้ซึมซับนะครับเรื่องราวของรถยนต์มือสอง
อืม
มาตลอด
ครับผม
นะครับพอเราได้ซึมซับเรื่องราวของรถยนต์มือสองมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราได้ศึกษา
อืม
พอเราได้ศึกษาเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ย เราเห็นว่าตรงรถยนต์มือสองเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้บริโภค
ครับ
นะครับตรงอย่างเช่นต้นทุนบ้างอย่างที่เราทราบกันเรื่องของราคาบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ครับ อืม แทนที่จะต้องไปเสียเงินซื้อรถป้ายแดง
นะครับผม อะไรทำนองนั้น
บางครั้งซื้อรถมือสองเนี่ยได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
ก็ก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ ครับทีนี้ ในส่วนของรถยนต์ธุรกิจมือสองเนี่ยตั้งแต่คุณโจเห็นมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่คลุกคลีมาด้วยเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างมีความเปลี่ยนแปลงไงครับระหว่างแต่ก่อนกับปัจจุบันนี้ต่างกันมากไหมครับ
อ๋อต่างกันมากต้องยอมรับเลยนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการแข่งขันนะครับในธุรกิจรถยนต์มือสองนะครับจากแต่ก่อนนี้เนี่ย
ครับ อืม
คนค้าขายรถมือสองอาจจะไม่เยอะขนาดนี้
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้โอ้โหไปเส้นทางไหนศรีนครินทร์สุขุมวิทหรือแม้กระทั่งแถวกาญจนาก็ตามหรืออะไรรัชดาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขึ้นอย่างกระดอกเห็ดเลยนะครับ
เรียกว่ามีเรื่องของผู้ที่ทำธุรกิจเนี่ยค่อนข้างมากขึ้น
แน่นอนฮะเยอะเยอะมากครับ
ครับ ทีนี้พอมีคนทำธุรกิจมากขึ้นแน่นอนย่อมเป็นผู้แข่งขันในธุรกิจที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
ครับผม ครับผม
ความแตกต่างของ Deeteesood บริการกับคนอื่นๆเป็นยังไงครับ
เออนะครับ อันนี้ชัดเจนมากๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะขอกล่าวย้อนกลับไปนิดนึงตรงนี้ว่า
ครับ
มันมีความหมายมาตั้งแต่คำว่า Deeteesood บริการ
อืม
นะฮะคือหลายตรงนี้ก็เป็นจุดที่หลายคนก็
ครับ
เอ๊ะทำไมต้องใช้คำว่า Deeteesood บริการ
นั่นน่ะสิ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะฮะ เริ่มแรกเลยเนี่ย ชื่อนี้เนี่ยนะครับ เราได้รับมาจากจริงๆเนี่ยลูกค้า
อ๋อ
จากตอนที่เราเนี่ยเขาใช้คำว่าวิชัยบริการ
ครับ ที่บอกตั้งแต่เริ่มมา
นะครับ อ่าใช่
ครับ
แล้วก็เอ๊ะพอมาเปลี่ยนเป็น location ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลยโหวตกับลูกค้า
อ๋อ นี่เป็นชื่อที่ได้รับการโหวตเหรอครับ
ได้รับการโหวตจากลูกค้ามานะฮะจากลูกค้าสมัยก่อนที่เป็นเป็นลูกค้าเก่าแก่กันมานานเป็นคู่ค้ากันมานานอะไรก็โหวตใช้คำนี้ว่า
อืม ครับ ครับ
Deeteesood บริการ
อืม
นะครับ แล้วก็เอ๊ะเราก็เลยถามลูกค้ากลับว่า ทำไมทำไมถึงอยากให้เราใช้ชื่อนี้
ครับ
หลายคนสงสัยเราก็พอพอเราได้ฟังคำตอบจากลูกค้าแล้วเป็นอะไรที่น่าสนใจ เราก็เลยมาตั้งชื่อนี้เลย ตรงที่ว่าหนึ่งลูกค้าบอกว่าประทับใจ ตั้งแต่เรื่องของคุณภาพการซื้อรถเข้ามา
อืม
นะครับ
ครับ
คือเรามีแผนกเนี่ยที่ซื้อรถโดยเฉพาะ
อื
นะครับผม
ม
ซึ่งมีประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยมานานพอสมควร
ครับ
นะครับทำให้คัดเลือกรถที่มีคุณภาพเข้ามาขายที่ออฟฟิศเรา
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยออพอเราได้คัดเลือกคุณภาพรถแล้วเนี่ยการขาย
ครับ
เราไม่ใช่เอ๊ะแต่แต่ว่าขายอย่างเดียว
อืม
แต่การขายของเรามีการแนะนำความเหมาะสมให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับ อย่างเช่นเรื่องของอลูกค้าหลายท่านอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณ
อืม
นะครับอาจเป็นเรื่องของประเภทของการใช้รถ นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเราแนะนำไปแล้วเนี่ยนะครับ ลูกค้าได้นำรถไปใช้ตอบสนองความต้องการลูกค้า
ประทับใจ
ลูกค้าประทับใจถูกต้องบางทีลูกค้าอาจจะ นึกรถที่ชอบไว้อีกประเภทหนึ่งแต่อาจจะไม่เหมาะสมกับความต้องการที่ใช้จริงๆ
ครับ
ไม่เหมาะสมกับฟังก์ชันที่ใช้จริงๆ
อืม ครับ
นะครับ ซื้อไปก็ไม่เกิดประโยชน์
อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่พอเราได้รับให้คำแนะนำลูกค้านะครับ ความเหมาะสมตรงนั้นเกิดขึ้นปุ๊บลูกค้าไปใช้ประทับใจ
อืม
สุดท้าย ลูกค้าพอมีอะไรกลับมาหาเรา
ครับ
ได้รับการบริการกลับไป
อืม
ด้วยรอยยิ้ม
ครับ
นะครับ เรามีทีมช่างมีทีม service ก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้มาตั้งแต่เราเปิดมาเลย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น หลายรถหลายรุ่นหลายคันเนี่ยนะครับ เราดูแลเป็นอย่างดี
เรียกว่าชำนาญละ
แน่นอนฮะสุดท้ายเลยกลายเป็นว่า
ครับ
Deeteesood บริการ
อืม
นะครับ เพราะเราเริ่มต้นตั้งแต่การซื้อรถเข้าที่มีคุณภาพ
ครับ
นะครับ ให้คำแนะนำในการขายได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
ครับ
สุดท้ายการบริการที่ดี
อืม ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ อย่างที่คุณโจบอกว่าตั้งแต่ชื่อของ Deeteesood บริการนี้ก็แตกต่างจากคนอื่นแล้วนะครับ รวมถึงการดำเนินการธุรกิจด้วย ที่อื่นเนี่ยอาจจะซื้อขายคนเดียวกันเลย
ต้อง
ดูแลซ่อมแซมก็คนเดียวกัน รับผิดชอบทำทุกอย่างหมด แต่ที่นี่นี่ใครชำนาญทางด้านไหนไปทำทางด้านนั้น
ครับผมเพราะว่าเรา recruit นะฮะรับสมัครเวลาคนมาทำงานเนี่ยจะแยกเฉพาะเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับฝ่ายประเมินราคารถในการรับซื้อรถเข้านะครับก็จะต้องมีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะ
ครับผม ครับ
นะครับจะมาขายอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ส่วนฝ่ายขายก็ต้องแน่นอนฮะต้องมีประสบการณ์มีความชำนาญด้านฝ่ายขายโดยเฉพาะ
อืม ครับ
ซึ่งเขาต้องตอบคำถามลูกค้าตอบความต้องการลูกค้าได้
อืม
นะครับแล้วก็ service เหมือนกันเรื่องการบริการ
ครับ อืม
ช่างที่เรารับสมัครเข้ามาทุกคนก็ต้องแน่นอนนะต้องมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ที่ชัดเจน
ครับ ทีนี้มาเจอตัวจริง มาเจอคนที่รู้จริงอย่างนี้นะครับ ถามนิดนึงว่าในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังกระท่อนกระแท่นแบบนี้หลายคนบอกแหมมีปัญหากันเหลือเกิน เรื่องของสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีรถกลุ่มไหนประเภทไหนบ้างครับ ที่ต้องบอกว่าประเภทได้รับความนิยมค่อนข้างสูง
เออจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่ารถกลุ่มราคาเนี่ยระดับประมาณเนี่ยสามถึงสี่แสนบาท
ครับ
นะครับเออหรือสองแสนถึงสี่แสนบาทอะไรประมาณนี้นะครับก็ เอ่อตลาดเนี่ยมีความต้องการอยู่ต่อเนื่อง
อืม
นะครับแล้วก็มีการตอบสนองอยู่ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับหรือว่าเป็นรถกระบะก็ตามนะครับซึ่งทั้งสองกลุ่มเนี่ยแน่นอนและลูกค้าชัดเจนนะครับรถเก๋งก็ซื้อไปใช้ดำเนินชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็ใช้ในออฟฟิศขับไปออฟฟิศบ้างไปอะไรบ้างอะไรก็ตามนะฮะก็ในกลุ่มประเภทนี้ส่วนแน่นอนนะรถกระบะเพื่อการพาณิชย์
ครับ
นะครับลูกค้ากลุ่มนี้ก็ ก็ชัดเจนที่ว่าถ้าอยู่ในงบประมาณตรงนี้เนี่ยก็รับได้แล้วก็ตลาดก็ยังมีความต้องการ
ครับ
อยู่ต่อเนื่อง
ทีนี้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ คนสนใจ
ครับผม
บอกว่าเราคุยกันถึงเรื่องซื้อขายเรื่องของรถยนต์มือสองแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าแล้วเรื่องของการจำนำรถ เพราะผมได้ข่าวมาว่าทาง Deeteesood บริการเนี่ยแหม เรียกว่าเดินเข้ามาเนี่ยมีครบทุกรูปแบบ
นี่คุณเอาความลับผมไปขายหรือเปล่าเนี่ย
มีครบทุกรูปแบบนะครับ
ครับผมครับครับ
ส่วนตรงนี้เรามีการดำเนินการ